ผู้ชายคนนี้ เขาเครียด หนี้เยอะ ท้อแท้ หมดกำลังใจ
อยากตาย
จะตายไปทำไม ไปนี่สิ My Car My Cash สินเชื่อเงินสดลดจ่ายให้ ที่ไทยพาณิชย์ อนุมัติง่าย 1 ที่ 1 วัน 1,000 สาขา My Car My Cash ที่เดียวจบ ยังไม่ได้ไปอีก
คุณพึงพอใจคุณสมบัติข้อใดของสินเชื่อเงินสดลดจ่ายให้ My Car My Cash มากที่สุด 1. วงเงินสูงสุด 2. อนุมัติเร็วรู้ผลภายใน 1 วัน 3. สะดวกสมัครง่ายกว่า 1,000 สาขา เพียงคุณพิมพ์ COA เว้นวรรคตามด้วยคำตอบแล้วส่งมาที่ 4541401 ลุ้นรับไปเลยหมอนสวยๆจาก SCB
จะรีบไปไหน เอาหมอนไปด้วย